มึงมาหาอะไรตอนนี้ล่ะ
สวัสดีครับ
ต้องลงตั้งนานก็ไม่หา
วันเนี้ยผมจะมาสอน ผมจะมาเล่น Happy Wheels ครับ แต่ว่าไม่ได้เล่นครับ ผมจะมาสอนทุกคนทำรถนะครับ สร้างรถนั่นแหละ นี่ครับ ตอนแรกก็เอาไอตัวสี่เหลี่ยม rectangle shape มา ปรับ ให้ปรับไปที่ ความยาวไปที่ โอ้เดี๋ยว rotation ไม่ใช่ 180 ปรับความยาวที่ประมาณ 300 ก็ได้ครับ ความกว้างก็ประมาณ 15 ถึง 25 ครับ นี่ เพราะว่าไอ้รถเนี่ยเอาแค่ 350 หรือ 340 ก็พอครับ แล้วก็สร้างไอ้ตรงหน้ารถครับ ให้เอา rotation ไปที่ 70 ครับ นี่ครับ เพราะว่า rotation ที่ 80 75 โอเค เหมาะสุดแล้ว 75 แล้วก็ปรับให้มันต่ำลงมาเหลือ เนี่ยฮะ WIDTH width ให้เหลือ 180 ทีนี้ก็ทำสายต่อพวงมาลัยฮะ พวงมาลัยไม่ทุกคนไม่ต้องสร้างก็ได้ฮะ ผมจะสร้าง นี่ครับ เอาพวงมาลัยไป วิด40 ไฮ5ครับ ซูมก็ได้ฮะ แล้วนี่ก็ทำพวงมาลัยครับ เอ้ย มันต่ำไป เดี๋ยวขึ้นมาอีก นี่ เฮ้ย ไอ้นี่ออกไปก่อน จะสร้าง แล้วก็เอาเนี่ยฮะ ขึ้นมา ให้เป็น วิด22 ไฮ21 ปุ๊บ วางไว้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวสร้างหลังรถ เอาขึ้นมา ประมาณ 145 ครับ แล้วก็วางอย่างนี้ คุณจะทำรถแข่งก็ได้หรือไม่ทำ ผมทำรถแข่งเนี่ย มีอันนี้ด้านหลัง ไอ้วิดนะครับ แปลว่าความกว้างนะครับ ลืม ไอ้ไฮก็แปลว่าความสูง เนี่ยผมทำรถแข่งก็ปรับอย่างนี้ นะ แล้วก็ ถ้าคุณจะทำเจ็ตด้วยก็อย่างเงี้ย ถ้าติดเจ็ตก็ติดตรงนี้ครับ เอาที่ติดเจ็ตตรง เอาความกว้าง 15 แล้วก็สูง 35 เนี่ยฮะ สูงตรงนี้ กว้างตรงนี้ กดเข้าไปแล้วปุ่มอย่างนี้ แล้วก็ ให้มันตรงกันเลยฮะ เดี๋ยวจะมัน อย่างเงี้ย แล้วก็เอาที่ติดล้อรถไว้ตรงนี้ เอาความสูงที่ 45 แล้วก็ ความกว้าง 15 อีกอันหนึ่งก็เนี่ย ตามนั้นแหละ ที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็พวกนี้ก็เสร็จแล้ว ไอ้ผมว่าขยายพวงมาลัยก่อน ให้มันใหญ่ขึ้น นี่ครับ พวงมาลัยเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ หรือเอาวงกลมก็ได้ พวงมาลัยเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ลากคุมมันหมด แล้วก็ กดตรงนี้ครับ ให้มันไม่เป็น fix ปุ๊บ เนี่ย มันก็มีนี่ขึ้นมาครับ กด group item แล้วกด set as vehicle ยานพาหนะนะฮะ แล้วก็เอา acceleration ไปที่ 10 เอา มาดิ แล้วก็ leaning straight ก็ 10 space bar เป็น 2 shift เป็น 1 grabbing post ก็เป็น 3 นี่ครับ คุณจะทำที่นั่งด้วยก็ได้นะ แต่ผมไม่ทำ อันนี้ก็ ตัวรถเสร็จเรียบร้อย รอครับ รอ ครับ ให้เอา ความกว้างประมาณ เอ้ย ความกว้างอะ ความกว้างความสูง 70 ไปเลย เพราะมันเท่ากันอยู่แล้ว 70 นี่ครับ 70 ไอตัวเชื่อมต่อเนี่ย ตัวเชื่อมต่อก็กด enable motor ก็ตามนี้นะฮะ motor torque อ่านไม่ออกเป็น 99,000 ครับ motor speed ก็เป็น 20 กดเข้าไปตรงนี้ครับ ให้ตรงนะครับ อย่ากดตรงล้อ ปึ๊บ อุ้ย ลืม ไอเนี้ยครับ ต้องไม่เป็น fix ครับ ลบไปก่อน อันเนี้ยฮะ ต้องไม่เป็น fix กดลบ ไป นี่ก็ นี่ไป ไม่ต้องกด group item นะครับ เนี่ยกดไปเลย ปุ้ง สองอัน นี่ครับ แค่นี้ แล้วเรามาลองทดสอบกันนะ แต่รถรู้สึกว่ารถจะใหญ่ไปนั่นแหละ นะฮะ ขับได้แล้วครับเห็นไหมฮะ นะ โอเค ก็มาดูการสร้างเจ็ตมั่งครับ เจ็ต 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 นี่ครับ เอาเจ็ตอยู่ระดับอะไรก็ได้ ผมอยู่ระดับ1เนี่ยให้เอาเข้ามาตรงนี้ ปุ๊บ แล้วเอาตัวเชื่อมต่อครับ อันนี้ปิดครับ ไม่ต้องใส่ กดเข้าไปตรงเนี้ยฮะ สองอันเนี้ย ปึ้ง สองอัน นี่ครับ โอเค ใช้ได้ไหม อ๋อ นี่มันไม่ได้ครับ เกิดอะไร อ๋อ ไอที่เชื่อมมันใหญ่ไปอะ ดูดิ คราวนี้จะได้ไหม อ๋อ อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันครับ อ่ะ อันนี้หยุดไปก่อน อันนี้ครับ ผมทำไอ้กับดักมาหมดแล้ว นะ มีลูกตุ้ม Wrecking Ball I came this to Wrecking Ball ไม่ใช่ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นจุดเส้นชัย แล้วทำไมเมื่อกี้เจ็ตมันใช้ไม่ได้ เอาใหม่ สงสัยลองปรับไปที่สูงสุด ปุ๊บ แล้วก็กด อ๋อ รู้ละ ที่มันใช้ไม่ได้เพราะอะไร เพราะรถมันใหญ่ไปครับ เนี่ยกดไปก็ไม่โดน โอเคครับ เนี่ยแล้วก็ขยับลงมา โอเคครับ แค่นี้ก็ได้ละ รื้นมือ เนี่ย โอ้โห นี่ครับ เมื่อกี้ผมเจอ Wrecking Ball ฮะ โอ๊ยจับล้อเฉยเลย นี่ครับ ลื้น เอ้ยตายอีกแล้ว เขาลืมเปลี่ยนสีล้อ ถ้าจะเปลี่ยนสีล้อแบบลืมเปลี่ยนสีล้อก็ กดตรงนี้ครับ แล้วก็ color กดเข้าไปเลย เอาล้อสีไหนก็ได้ครับ เอาสี ดำ นะล้อสีดำอยู่แล้ว นี่ครับ สีดำทั้งคู่ละ แต่ว่าเห็นมันแบบมันยังเต็มๆอยู่เลย ถ้าอยากให้มันเป็นรถแบบเหมือนจริงก็ เนี่ย ตรงนี้ครับ inner cut out ปึ๊บ นี่ครับ โอเคได้แล้ว นี่ฮะ ก็ขยับตามเส้นมันครับเนี่ยแต่ว่ามีเส้นอย่างนี้ใช่ไหมขยับเข้าตรงมาในเส้นมัน เนี่ยนะฮะ โอเค ได้ละ นี่ก็ได้แล้วครับ ปืนปืน โอเค นั่นแหละครับ เนี่ยจรวด jetpack ผมจะมาทำตอน part หน้านะครับ เดี๋ยวผมปรับกันต่ำ มาถึง jetpack ติดรถนะครับ jetpack แบบที่มันไอเนี่ย ติดตัวทำให้เป็น มันมี jetpack ที่นั่งแล้วก็มีล้ออยู่ด้านล่างครับ โอเคมาลองใหม่ โอเคได้แล้วครับ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอ